นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ บุตธังธัมมัง สังฆังนะมัสสามิ อิโตปรังสักกะจังธัมโมโสตโปติ วันนี้เป็นวันที่แปดของการปฏิบัติธรรม ที่คณะพวกเรา ทั้งที่อยู่ที่วัดมาบจันนี้และก็ทั้งที่เราเข้ามา ออนไลน์ด้วยนะ ก็มีในหลายประเทศที่เข้ามาร่วมกันหรือมีความตั้งใจ ทั้งพระภิกษุ สมณเณรและก็อุบาสกอุบาสิกา ผู้มีศรัทธาเลื่อมใส ในพระพุทธศาสนา ซึ่งเราคงจะทราบกันดีว่าพระพุทธเจ้า ตรัสสอนในวันมาฆะหลักการสำคัญ การละบาปบำเพ็ญบุญทำใจให้ผ่องใส อันเป็นหัวใจของพุทธศาสนา แล้วก็จึงมีอุดมการณ์ ที่ท่านสอนอีกหลายประการด้วยกัน รวมทั้งหลักการที่เราจะต้องเอาไปใช้ในชีวิต ประจำวันของเราเช่นขันติความอดทนอดกลั้น เป็นธรรมเครื่องเผากิเลสอย่างยิ่ง เมื่อเรามาทานอาหารทานมังสวิรัติ ทานทานมื้อเดียว บำเพ็ญภาวนาหรือบางองค์บางท่าน ก็อาจจะถึงปฏิบัติ ไม่นอนตลอดคืนก็มี นักคณะของเราที่มาปฏิบัติก็ดูเรียบร้อยพูดน้อย อยู่ในระเบียบอยู่ในวินัยนะมาจำนวนมาก เกือบร้อยท่านแต่ก็เหมือนกับว่า มาคนเดียว ต่างคนต่างก็มีจิตศรัทธาตั้งใจ ทำความดีช่วยเหลือกิจการงานวัดทั้งหลาย นั่นก็ปฏิบัติตามกฎกติกาที่ทางคณะจัดงานนี้ได้วางไว้ ปฏิบัติได้เป็นอย่างดีร้อยเปอร์เซ็นต์ทีเดียว เห็นได้ว่าพวกเมื่อพวกเรามีระเบียบปฏิบัติหรืออยู่ในข้อวัด อยู่ในศีลก็อานิสงส์เกิดความสงบเกิดความ เรียบร้อยนั่นเอง ความสงบเรียบร้อยนี้ มันก็มีความเย็นจิตเย็นใจขึ้นมา หรือเป็นนิพพานน้อยๆก็ได้ เพราะว่าผู้รู้ทั้งหลายก็กล่าวว่าพระนิพพานนั้นเป็นธรรมอันยิ่ง และพวกเรานี้จะมีโอกาส ได้เห็นซึ่งพระนิพพาน หรือบรรลุถึงพระนิพพานนะ คำว่านิพพานนี่ก็เป็นภาษาพื้นๆที่เขาใช้กันอยู่ในภาษาบาลี ในประเทศอินเดีย เช่นครูบาอาจารย์ท่านยกตัวอย่างว่า เมื่อเราหุงข้าว ข้าวสุกเรียบร้อยแล้วยกลงมาจากเตาแล้วทุกวันนี้อาจจะเป็นหม้อไฟฟ้า เราเอาปลั๊กที่เสียบออกแล้วเนี่ยเรียกว่าข้าวนี้นิพพานแล้ว เหมาะสำหรับบริโภคได้แล้ว จิตใจเรานี้ถ้าว่าจิตใจจะเห็นนิพพาน นั่นน่ะเห็นในใจของเรานี่เองแหละ ถ้ามาย่อแล้วนะสวรรค์ก็อยู่ที่ใจ พรหมก็อยู่ที่ใจถ้ามีความดีมีกรรมที่ดี อย่างพวกเราวันนี้มาเช้ามาก็มาถวาย บาตรถวายผ้าไตรจีวรอันเป็นบริขารสมณะบริขารของพระพร้อมทั้งเครื่องสังฆทาน อาจจะมีศรัทธามาเปิดโรงทาน ทำอาหารต่างๆหรือน้ำปานะ ส่งเสริมอันนี้ก็เป็นเรื่องของบุญกุศล เรื่องของจิตของคนที่เสียสละ ต่างกันจากจิตของคนที่มีความตระหนี่ถี่เหนียว และเมื่อเรา มีความเสียสละอย่างนี้ นะเป็นบุญเป็นกุศล ใส่บาตรฟังธรรม แล้วก็จิตก็เป็นเทวดานั่นเองกายนี้เป็นมนุษย์ แต่ว่าจิตนั้นเป็นเทวดาเรียกว่ามนุษย์สาเทโว จิตที่เป็นเทวดานี้แหละบำเพ็ญภาวนาปฏิบัติในกรรมฐาน มีสติ ดูกายดูใจ จิตของเราก็สงบนิ่ง เป็นสมาธิตั้งมั่น เมื่อจิตสงบเป็นสมาธิตั้งมั่นนั้น ก็อาจจะมีกำลังน้อยก็เรียกว่าคณิกะ สมาธิ สมาธิเล็กน้อย แต่ว่าสมาธิเล็กน้อยนี้อย่าเข้าใจว่ามันน้อยจริงๆนะ ถ้ามันมากเข้ามากเข้าสมาธิก็จะตั้งมั่น ได้ดีขึ้นมาเป็นอุปจารสมาธิ สมาธิที่ใกล้กับความสงบนิ่ง ถ้าเปรียบเทียบนกตุ้มนาฬิกาแล้วมันจะแกว่งไปแกว่งมา จนว่าเกือบจะนิ่งแล้วเนี่ยนะ เราก็จะเห็นชัดเจนอะ ถ้ามีสมาธิมากขึ้นอีกเป็นหนึ่งเรียกว่าเอกคตาจิต เอกคตาลงหรืออัปปนาสมาธิจิตก็นิ่งสงบละ สมาธิที่เรามีจะว่าคณิกะ อุปจาระอัปปนาก็ตาม เรามีสมาธิระดับไหนเราก็มาเจริญวิปัสสนา พิจารณารูป นามเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเนี่ย ที่พระพุทธเจ้าทรงค้นพบความจริงแล้วว่าสิ่งเหล่านี้มีความเกิดขึ้น ตั้งอยู่แล้วก็ดับไปเป็นธรรมดา นี่เราเห็นธรรมชาติเห็นความจริง ทุกทุกท่านเนี่ยปฏิบัติ ถ้ามาพิจารณาเห็นอย่างนี้ก็เรียกว่าเห็นธรรม อย่างชัดแจ้งไม่สงสัย ว่าตัวนี้เป็นเราไหมหรือของเราไหมทั้งรูปทั้งนามเห็นว่าเป็นเพียงสภาวะ ที่เกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไปเท่านั้นเอง นั้นถ้าพูดถึงปรมัตถธรรมแล้ว ก็ไม่มีใครเกิดไม่มีใครแก่ไม่มีใครเจ็บไม่มีใครตาย เป็นเพียงแต่ว่าธาตุ เขาเกิดขึ้นมาตั้งอยู่แล้วก็ดับไปธรรมดา นามเกิดขึ้นจากเหตุปัจจัย มีรูปก็มีนามมีนามก็มีรูป ก็เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเป็นธรรมดาจิตก็จะบริสุทธิ์ นะเห็นได้เห็นความว่างได้ในทุกสรรพสิ่ง เพราะสรรพสิ่งทั้งหลาย ที่เราเห็นว่ามีตัวตนนะแท้จริงแล้วเป็นความว่างทั้งนั้นเลย นะไม่มีอยู่จริง อันนี้เรียกว่าเราเห็นสภาวะธรรม คำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเห็นธรรมก็เกิดเห็นพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าก็อยู่ที่ธรรมะนั่นเอง ทีนี้เรามาเริ่มต้นกันว่าเราต้องมาฝึก <coughs> ซึ่งความอดทน ซะก่อน จนสมาธิเรามาตั้งมั่นได้ดีอดทนอดกั้นต่ออารมณ์ทั้งหลาย จิตเรา บางครั้งสติสมาธิมันก็น้อย เมื่อน้อยปัญญามันก็น้อยแต่เราเห็นแล้วมันไม่ใช่ตัวเรานะตามสัญญานี่แหละ ไม่ใช่ตัวเราไม่ใช่ของของเรานะเราจะโกรธทำไมโลภทำไมหลงไปทำไม ชีวิตไม่แน่นอนความตายเป็นของแน่นอน เราก็ต่อสู้กันนะต่อสู้กัน ต่อสู้กันระหว่าง มรรคคือศีลสมาธิปัญญากับอวิชชาตัณหาอุปทาน ในใจของเราถ้า ศีลสมาธิปัญญามีกำลังเอาชนะ อวิชชาตัณหาอุปทานได้ แต่ถ้าอวิชชาตัณหาอุปทานมีกำลังมรรคเราก็สู้ไม่ได้ แต่ในตอนนี้เราเริ่มต้นปฏิบัติ ศีลสมาธิปัญญาเรายังอ่อนอยู่ นะเหมือนเด็กๆก็ยังอ่อนอยู่นะนะเพิ่งจะเกิดมานะยังคลานอยู่ยังค่อยๆเดินต่อแตะต่อแตะ ออกมาก็อาจจะตั้งได้ก้าวได้เดินได้ จะค่อยๆดีขึ้นไปตามระดับละ ต่อไปก็วิ่งได้นี่แสดงว่า มรรคเรามีกำลังมากขึ้นแล้ว มีร่างกายที่แข็งแรงสามารถ ศึกษาเล่าเรียนทำมาหาเลี้ยงชีวิตของเราได้ ก็คือจิตของเราได้มีสมาธิ ศีลสมาธิปัญญาทรงตัวได้ขึ้นมาอย่างน้อยก็เรียกว่าเห็นความจริงหรือว่าเห็นธรรม นั่นเอง เมื่อสติเราดีสมาธิเราตั้งมั่นโดยการกำหนดรู้ลมหายใจเข้าหายใจออกแล้วก็ตามนะ สงบนิ่งเราจะเห็นได้ว่าบางครั้งเห็นกายเราโยกโคลงได้ มีปิติสู้ซ่าขนลุกขนชันเกิดขึ้นมา บาง องค์บางท่านกับน้ำตาไหลพรากพรากออกมาเลยเนี่ยปิติเกิดขึ้นมา มีอาการมันก็ขึ้นกระทบฝั่งก็ได้สู้ซ่าสู้ซ่า กายก็เริ่มเบามือเท้าค่อยๆหายไปหายไปหายไปนะอย่าไปตกใจ ให้รู้อันนี้คือปีติเกิดขึ้นมา หรือบางครั้งเราฟังธรรมะอิ่มใจตัวเลื่อนไปเลื่อนมา อาการของปีติเราจะอิ่มใจสุขใจ ที่ซาบซึ้งใจฟังธรรมครูบาอาจารย์พูดถึงเรื่อง ความมักน้อยความสันโดษ การในการปฏิบัติของครูบาอาจารย์ที่ท่านปฏิบัติมา บิณฑบาตก็แปดกิโลไปกลับสิบหกกิโล อย่างนี้เป็นต้นไม่ใช่ง่ายเหมือนกันนะ มันก็วัดมาบจันนี้เมื่อเริ่มต้นนั่นแหละ ก็ไปบิณฑบาตนู่นนะประมาณหกกิโลเหมือนกันนะออกไปทั้งปากทางถนนสุขุมวิทนู่น โยมกับนิมนต์ต่อไปอีกประมาณหก หกกิโล ตอนเดินไปก็ออกไปประมาณตีห้าสิบห้าต้องมีไฟฉายไปด้วย นะถือไฟฉายไปด้วยเดินนะ ทำวัดเสร็จนะไม่ก็ทำวัดตีสี่ตีห้าสิบห้าเตรียมตัวออกไปเดินนะ ถ้าโชคดีขากลับก็มีรถมาส่งถ้าไม่มีก็เดินกลับเพราะตั้งเจตนาในการไปบิณฑบาตอยู่แล้ว นะก็เดินอย่างนี้เป็นต้นไม่มีไฟฟ้า น้ำก็ไม่ได้มีแบบทุกวันนี้ต้องใช้ น้ำบ่อสูบขึ้นมา ก็ค่อยๆพัฒนามาจน ตามระดับด้วยศรัทธาของญาติโยมทั้งหลายที่ช่วยกันนั่นแหละ จนถึงปัจจุบันนี้ญาติโยมก็ยังช่วยเหลืออีกในด้านปัจจัยสี่ จะเป็นค่าน้ำค่าไฟ ที่อยู่อาศัย ผ้าผ่อนท่อนสบายบาทบริขารสี่ปัจจัยสี่ทั้งหลายนี่แหละญาติโยมก็อุปถัมภ์ กันมาก็เรื่องของบุญอันนี้เรียกว่ามนุสสาเทโว งั้นเราก็เจริญสติสมาธิให้ตั้งมั่นมีปิติเกิดขึ้นมา กายเบาจิตเบาก็ไม่ต้องสงสัยอันนี้คือปีติ ความอิ่มใจ เมื่อเกิดขึ้นบ่อยๆขึ้นจิตก็นิ่ง สงบเป็นสมาธิ ตั้งมั่นอิ่มใจมาก สุขใจ เราเห็นได้ว่าอันนี้เป็นความสุขอีกชนิดหนึ่งซึ่งเรายังไม่เคยได้รับเลย นะเราได้รับจากความสุขจากโลกจากเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมอารมณ์ที่เราพอใจ อันนั้นก็จะเป็นเรื่องของความยินดีเรียกว่ากามสุขาริกานุโยโค หรือว่าสิ่งเหล่านี้มันพลัดพรากจากกันไปเกิดยินร้าย ก็เป็นอัตตกิลมัฏฐานุโยโค นี่เรามาปฏิบัติตรงมัชฌิมาปฏิปทา หลวงปู่ชาท่านเปรียบเทียบในน่าฟังว่า มีไม้ท่อนหนึ่ง เราปล่อยลงไปในแม่น้ำไม้ท่อนนี้ ไม่ติดอยู่ในฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวาของแม่น้ำนั้นน่ะ ไม่ติดในเกาะแก่ง นะไม้ท่อนนี้ก็จะไหลลงไปสู่ทะเลส่งมหาสมุทรนั่นเอง เมื่อพวกเราฝึกหัดปฏิบัติเห็นความสุข ความทุกข์เกิดขึ้นก็มีสติสัมปชัญญะที่ดีแล้ว นะไม่ยินดีแล้วก็ไม่ยินร้าย อย่างนี้ เราก็จะเข้าใจเลยว่าเห็นธรรมขึ้นมาได้ แต่ว่าเราต้องทวนกระแส เห็นไหมเห็นธรรมนี่ต้องทวนกระแสโลก กระแสโลกเนี่ยมันจะพัดจิตใจของเราไปอยู่เสมอให้เกิดความโลภความโกรธความหลง เราต้องทวนกระแสในความอดทน ทวนกระแสในการฝึกสติ เพราะจิตยังไม่มีสติสติในที่นี้ว่าสติ ในการที่จะทำให้ใจเรารู้หรือเห็นธรรมะ เราจะพูดถึงสติแมวจับหนูก็มีสติ นะทุกอย่างมีสติหมดแต่ว่าไม่ใช่ เป็นสัมมาสติ ที่พูดอยู่นี่ก็คือเป็นสัมมาคือความชอบ สติที่ชอบก็ระลึกอยู่ในกาย เวทนาจิตธรรมที่เรามานั่งกรรมฐานเนี่ยนะระลึกที่กายคือลมหายใจเข้าออกในร่างกายของเราเราพิจารณาก็ระลึกที่กาย ในเบื้องต้นเราต้องเข้าใจก่อนปัญญายังไม่เกิด เป็นสัญญาก่อน แต่รู้สึกสบาย พิจารณาแล้วสบายใจอิ่มเอิบใจมันไม่มีตัวตนใจก็ผ่องใส นะเราก็เห็นเราก็ดำเนินปฏิบัติอย่างนี้อดทนพยายามทำ ฟังเทศน์ฟังธรรมะมาพิจารณา จะค่อยๆละกิเลสของเราไว้ได้ทีละน้อยละน้อยนะนี่อันนี้สำคัญเหมือนกันนะ เมื่อเราละไปได้จิตใจเราก็เบิกบานเราก็ไม่สงสัยในแนวทางปฏิบัติ ตรงนี้ เราจะสามารถปฏิบัติแล้วเห็นธรรม รู้ธรรมเห็นความจริงได้ เป็นอย่างดี ขอให้พวกเราวันนี้นะที่มาวันนี้ก็เป็นวันที่แปดแล้วทั้งผู้ที่อยู่ที่วัดมาบจันทร์ทั้งที่ออนไลน์ด้วย ก็คงจะได้รับรสธรรมะ พอสมควรว่าสัพพะรสังธรรมรโสชินาติ รสของพระธรรมนั้นชนะซึ่งรสทั้งปวง เราก็ทานอาหารที่อร่อยอร่อย แต่เมื่ออาหารนั้นแต่ที่เล่นแล้วแล้วกลืนไปแล้วก็ความอร่อยอร่อยนั้นมันก็หมดไป หรืออาหารที่เราไม่ชอบก็หมดไปเหมือนกัน แต่รสพระธรรมเนี่ยมันซาบซึ้งอยู่ในใจของเรานะหรือธรรมะที่เราให้ทานรักษาศีลมันอิ่มใจ ระลึกขึ้นมาได้ก็อิ่มใจสุขใจขึ้นมา แม้แต่ว่าผู้ที่ให้ธรรมะ ให้ธรรมะแล้วจิตใจก็เบิกบาน เมื่อท่านมาฟังธรรมะอีกท่านก็ยังอิ่มใจเบิกบานใจ ปลอดโปร่งใจได้นี่เรียกว่าการให้ ธรรมะเป็นธรรมทาน นั่นเองเป็นสิ่งที่มีคุณค่า มากทีเดียว ฉะนั้นพวกเราทุกๆท่านทั้งที่อยู่ที่วัดและก็ออนไลน์ด้วยก็มีความตั้งใจ ปฏิบัติ หวังว่าคงได้รับรสพระธรรมกัน พอสมควรทีเดียวเป็นการพัฒนาใจให้เกิดปัญญาความรู้ขึ้นมาเห็นทุกข์สมุทัยนิโรธและก็มรรค เราก็จะต้องเป็นผู้ที่สำรวมกายสำรวมวาจาไม่เบียดเบียนใคร ทางกายและก็วาจา เป็นผู้ที่มุ่งมั่น ต่อคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าขอให้ทุกท่านนั้นจงมีสติปัญญา พัฒนาใจขึ้นมาเป็น มนุษย์เทวดาเป็นพรหมในที่สุดแล้วเห็นธรรมก็เป็นพระอยู่ในใจของเราทุกๆท่านนะเจริญพร